สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับ EP ที่ 2 ของวันนี้นะคะ อะไรนะ เป็นหวัดต้องขออภัยนะ มาพบในหัวข้อที่ว่า คุณมีความพิเศษในตัวเองเรื่องไหน ความพิเศษในตัวคุณเรื่องไหน หรือว่า โอ้เดี๋ยว ตอนแรกจะถามว่าคุณแตกต่างจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นตรงไหน อ่านนี้ดีกว่า คุณแตกต่างจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นตรงไหนนะคะ มาดูกัน ก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 2 เด็คพอเนาะนะคะ อันนี้เด็คที่ 1นะคะ ยูนิคอร์น อันนี้เด็คที่ 2 น่าจะเป็น อะไรนะ กล่องไปไหนเนี่ย จำไม่ได้ น่าจะเป็น Celtic Universal Celtic Tarot นะคะ เด็คที่ 1 เด็คที่ 2 นะคะ ทำสมาธินึกถึงตัวเองนะคะ หรือคนคนนั้นก็ได้นะคะ ที่คุณจะถามถึงว่า เขามองว่าคุณน่ะมีความแตกต่างจากคนอื่นตรงไหนนะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่จำกัดเพศนะคะ ทุกวัย ต่ำกว่า 18 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ น้องๆหนูๆควรมีผู้ปกครองอยู่ด้วยเนาะเขาอาจจะมีคำที่ไม่สุภาพในคลิปบ้างนะคะ ต้องขออภัย แล้วก็เสียงอาจจะไม่ชัด อู้อี้อู้อี้อี้นะคะ เป็นหวัด อ่ะ โอเคนะ เราไปเริ่มกันเลยนะสำหรับคนที่เลือกกล่องแรก มาดูกันว่า คุณพิเศษแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นตรงไหนนะคะ พี่ไปทำงานบ้านมา เพิ่งเสร็จ ถูห้องลูกมานะคะ <coughs> ขออภัยจะพยายามตะเบงตะเบงเสียงนะ นี่ขึ้นมาอัดข้างบนละ <coughs> จะเสียงดังนิดได้นะคะ แต่ต้องขออภัยจริงๆ ฟึดฟัดฟึดฟัดไปตลอดรายการ และอาจจะมีน้ำมูกน้ำมูก ทุกๆๆนะคะ เอาทิชชู่มาไว้ก่อน โอเค มาดูกันนะคะว่า แสบจมูกไปหมดเลยตอนนี้ แล้วก็ไปดมยาดมเพิ่มอีก งามไส้ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สปป.ลาว แล้วก็คนไทยในต่างแดนฮะ ชาวต่างชาติ เซฮายนะคะ ทักทายกันได้นะคะ อย่าเม้นแรงนะคะ โปรดใช้คำที่สุภาพนะคะ ไม่ถูกใจนี่ก็สามารถไปดูท่านอื่นได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ความพอใจของคุณ กองแรกนะคะ คุณมีบุคลิกลักษณะแบบไหนดูก่อนนะ Six of Pentacles ชอบทำบุญหรือเปล่านะคะ ชอบให้ทาน ชอบทำบุญ ชอบบริจาคทรัพย์อะไรพวกนี้ บริจาคปัจจัย ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาเลย เวลาคนมีปัญหาคุณชอบไปให้ความช่วยเหลือ เวลาเขาขอปัญหาเขาขอปัญหา เขาขอความช่วยเหลือจากปัญหาของเขา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของเงินนะคะ อาจจะได้ทุกอย่าง ให้คำปรึกษาเป็น คำพูดดีๆนะคะ หรือการแบ่งปันสิ่งของอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ Six of Pentacles คุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีนะ Five of Swords คุณเป็นคนที่ไม่กลัวอุปสรรคปัญหา คุณเป็นคนที่ อาจจะชอบการแข่งขันก็ได้นะคะ Five of Swords ขึ้นมาตรงนี้ อาจจะเป็นคนที่ชอบดีเบต ชอบการแข่งขัน ชอบ คือ energy ของคุณเป็นคนที่อาจจะ ดูโผงผางนะ แล้วก็ดูอาจจะเป็นดูคนไม่รู้ก็ คือคุณเป็นคนที่ชอบต่อสู้ หรือว่าอาจจะในชีวิตคุณอาจจะผ่านการต่อสู้มาอย่างมากมาย คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ แล้วคุณเจออุปสรรคปัญหามาระหว่างทางค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มันเลยทำให้คุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าแก้ปัญหามีประสบการณ์เยอะนะคะ ไพ่สองใบนี้มันแปลได้หมดนะ จะแปลดีก็ได้ แปลร้ายก็ได้ แปลในเรื่องความรักก็ได้ เรื่องของงานได้หมดนะคะ ความคิดความรู้สึกได้หมด คุณอาจจะเป็นคนหัวร้อนนิดๆนะ อีกด้านหนึ่งของคุณ แต่มันทำให้คุณเป็นคนที่ คือคุณมองปัญหาเป็นโอกาส อาจจะเป็นคนที่มองวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะคะ เนี่ย มันหมายถึงปัญหานะคะ Five of Swords นะ มันหมายถึงปัญหาอุปสรรค มันหมายถึงการแข่งขัน การทะเลาะวิวาทหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นสามไม้นะคะ คุณจะชนะประสบความสำเร็จ เห็นไหม มีสองคนที่คุณอาจจะอยู่ ในที่สุดคุณก็ฝ่าฟันอุปสรรคผ่านไปได้นะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนั้นไปได้ด้วยตัวของคุณเอง สามไม้ตรงนี้เห็นไหมนะ เพราะว่าคุณมีความคิดที่ เหมือนคุณโตกว่าคนในเลเวลเดียวกันก็ได้ ถ้าคุณมีเพื่อนคุณอาจจะเป็นคนที่มีความคิดโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เป็นคนที่มองการไกลมองอนาคตได้มากกว่าก็ได้นะคะ ได้หมดนะ ตรงนี้ แล้วอะไรอีกเดี๋ยวนะคะ เขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ เวลาไปข้างหน้าแล้วก็คือไม่มองกลับไปย้อนเรื่องราวในอดีตหรือข้างหลังเลย คุณจะเป็นคนที่แบบว่า move on ได้ไว คุณจะเป็นคนที่ ไม่จมอยู่กับอดีตนะคะ Four of Cup นะ คุณจะเป็นคนที่ไม่จมอยู่กับอดีตเรื่องราวเก่าๆอะไรเงี้ย แล้วคุณอาจจะ แนะนำคนอื่นด้วยว่าอย่าไปยึดติดกับอดีต เพราะมันไม่มีประโยชน์ มันผ่านมาแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเป็น the past ไปแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่ คุณแตกต่างนะ แล้วก็ที่เขามองเห็น Two of Swords คุณเป็นคนที่มีสเปซพื้นที่ชัดเจนและไม่ให้ใครเข้าไปใน ถ้าคุณไม่ได้อนุญาต ใครก็เข้าไปในพื้นที่ของคุณไม่ได้ น้อยคนที่จะเป็นคนที่เข้าไปถึงตัวตนของคุณจริงๆ อาจจะเป็นได้แค่ คนรู้จักอยู่รอบนอก คุณอาจจะเป็นคนที่ให้เฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้นนะคะ ที่ได้เข้าไปพูดคุยหรือได้ไป สื่อสารหรือได้ไปรู้เรื่องราวในชีวิตของคุณแบบเจาะลึกว่าตอนนี้คุณมีปัญหาด้านการเงินการงานอะไรเงี้ยสมมตินะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ปิดกั้น อาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดใจหรือเปิดใจยากก็ได้นะ เนี่ย Two of Swords เป็นคนที่ออกจะค่อนข้างดูไม่ง่ายนะ ดูง่าย ดูง่ายแต่เข้าใจยาก หรือว่าเป็นคนที่ดูยากๆหน่อยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าคุยกับใครไปเรื่อยเปื่อยได้ คือคุณ มีขอบเขตอะ เขาเรียกว่าอะไรอ้อ ขออภัยนะคะ ฉันเบื่อมากเลยเวลาฉันอัดคลิปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มี เหนื่อยในการที่จะแบบ แบบนี้นะ ถึงไหนแล้วนะคะ กองแรก Two of Swords คนเข้าถึงยากนะคะ เป็นคนเข้าถึงยากใช่ไหม หลายคนเขาบอกว่าคุณเป็นคนเข้าใจยากแต่จริงๆลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ Nine of Cups ดิวด้วยยาก เข้าใจยาก เป็นคนนิ่งๆ ดูเป็นคนเฉยๆ ธรรมดานะคะ ไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วคุณมีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะ คนที่เลือกกองนี้ นะคะ แล้วก็เวลาคุณดิวงานกับใครคุณทำได้ดีนะคะ คุณสามารถดิวได้กับทุกคน คุณอาจจะเป็นคนที่คุย คือลุคของคุณนะภายนอกคนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่ เหมือนคุยกับคนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนแบบเอ้ย ไม่ใช่คน friendly อะไรขนาดนั้นแต่เวลาคุณดีลงานกับลูกค้าหรือว่า คนที่คุณจะต้องร่วมงานด้วยคุณทำได้ดีนะคะ Three of Pentacles คุณจับลูกค้าอยู่นะ คุณสามารถคุยได้กับคนแปลกหน้าคือคุณปรับตัวเก่งตามสถานการณ์ นะคะ ซึ่งมันแบบว่า อาจจะจึ้งเขานะอาจจะทำให้เขาแบบ ฉงนสนเท่อะไรประมาณเนี้ย10ไม้นะคะเป็นคนที่ทำงานหนัก เพราะว่าในชีวิตของคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เติบโตมาด้วยความที่ไม่พร้อมทางด้านฐานะการเงินมันทำให้คุณต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นมันทำให้คุณโหยหาความสำเร็จทางด้านการเงินคุณจะไม่หยุดหาเงินน่ะคนคนนี้นะต่อให้ป่วยคุณก็จะเห็นว่าคนกองหนึ่งเนี่ยก็